ที่168นะคะจื่อมันอย่างก็ลืมแหมมะบ่เคยจำจื่อ
168 Coffee ครูไผ่
168 Coffee by ครูไผ่ครูพูนคุณภูและครูไผ่นะคะ ค่ะ มาดูนะคะว่าความสวยงามความพยายามของกระเทยในการถ่ายรูปนะคะ <laughs> เบื้องหลังของแต้
สวัสดีค่ะ
เขียวนะอันนี้กับเบื้องหลังกับช่างน้องโรเบิร์ตนะคะ
ยังไงคะ ขอบคุณค่ะทุมไรเดอร์
ทูมไรเดอร์เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่าเขากำลังทำอะไรกันนะคะเป็นชุดกุยกลายนิดนึงค่ะมาเก็บตัวนางงามนะคะวันนี้ ก็เป็นร้านเบเกอรี่นะคะน่าทานน่าทานตรงนี้นะคะเราก็จะมาเป็นการเก็บตัวนางงามนะคะที่ดาวกวางเจ้า นี่เจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่เจ้าแม่ครัวหัวปลา ครับครูแนนนะเจ้าเป็นผู้ช่วย แล้วมุมนี้ก็จะเป็น <laughs> จีปิ้นนีเพสาวรส
ว่าเป็นไง
เขากำลังทำเค้กกันอยู่นะคะไม่ใช่ค่ะอาจจะเป็นอะไรอย่างก็
เคลปสด
เป็นเครปสดนะคะ ก็เหมือนกันเราผู้ชายเราต้องเอาสดโอ้ยรอเล่นค่ะ
แต่ไม่เสียพี่ไผ่ดีกว่า
<laughs> นะคะนี่ค่ะ ใครอยู่แถวนี้นะคะอำเภอปัวอำเภอท่าผานะคะแวะมาทานได้นะคะ
ว่าเขาบอกว่าเนี่ย
ฮอนละขนาดคุยก็เศร้าเก็บริน
น้องแค่อยากได้เครื่องสำอางอย่างบอกเอ้ย
กูบังงาม
นะฉัน
แต่เขาจะต้องเอาตำแหน่งมาแลกดีป่ะ
เตี้ย
ต้องเอาตำแหน่งมาแลกนะดีป่ะ
ไปสอนอยู่ตั้งหลังแหมมะ <laughs> งูเหลือมก็ว่าแม่เสือสาวกัน เขายังอยู่นะคะอดีตชียังมีนะคะเปิดห้องอย่างก็ตำนานกับ
อ่า
รีเจนกับต้อเกวรินนะคะ
ตำนานคาลิปโซ
คาลิปโซ
กำนันทุมไรเดอร์
เจอค่ะ
คาลิปโซอะไรอย่างก็
อันนี้ก็สไปซ์เกิร์ลมันก็
สไปเกิร์ล
ไม่ใช่ คนเรียบร้อยค่ะ
สไปเกิร์ล
มาร้อยก็เรียบนะคะ ค่ะกระเทยกูอีทต่ออีเนอร์
ยอม
ฮอนอย่าเขาจับปลาไปลงซ่าอโนดาค่ะยังปีไม่พอนี่
ไรแล้วได้ง่ายเกี่ยวแล้ว
หน้าเขียวแล้ววันนี้นะเห็นไหมตรงนู้นเห็นไหมคะตรงนั้นนะคะเราเป็นที่อาบน้ำของเราที่เก็บตัวนะคะเป็นน้ำแร่ค่ะตรงนั้นนะคะเราต้องลงไปแช่กันนะคะหรือเขาเรียกว่าควายแช่บวก <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบาย ชุดกุยกลายก็อ๋อ
อ่ะแล้วกับวันอันสเก้าน้องยุดได้กะ น้องเวียงงานอี บ่ได้ไปอัน เดินมาคุยเลยเนาะ
มีหลักฐานนะ
เสียบ้านโป่งอี
เสียบางโปงอย่างมะ
เสียบ้านโป่งสนุกมาเรกงเฮซอยซอยมา
เพราะซูไม่แย่อย่างเพ่นี่
สูงเหรอ
สับปะรดอีซูไม่แย่อย่างเพ่
ไม่ว่าจะนั่ง
มึงต้องหลุบหน้าอกมันต้องหลุบหน้าอกไก่กุ๊กกุ๊กอีซู หลุบหน้าอกไก่กุ๊กกุ๊ก
อ้อย
หน้าอกไก่กุ๊กกุ๊กหนา
กันเลยพวงกัน มาแดดเริ่มหายแล้วแต่บรรยากาศสวยแต่เจ้าพอเตอร์อ่ะ
สวยจริงๆสวยมุงหยาซาบิลาปัตตานี
สวยมากค่ะ สวยไม่มีใครเกินสวยแบบ
น่าแบบฟ้าล่าวอ่ะ
โพสขอเดินทำงานหนึ่งสเต็ปลงมาเร็วๆเร็วๆ
เร็วๆค่ะ
เร็วๆ
ผมในอันผมในผมนางคู่แอนได้เคิร์มอ่ะเนาะแต่นี่อย่างบ้างบ้างด้วยว่าผมมัดบาทไหนตอดอ่ะ ก็ผม